สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับเด้อ นะครับ มื้อนี้ก็มีข้าวปุ้นครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นน้ำยาแกงเขียวหวานนะครับพี่น้อง แกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากรายครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้อง เข้มข้นขนาดพี่น้อง โอ้ แซ่บ ข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง ครับ แซ่บอีหลี หิวครับพี่น้อง หิวข้าว มื้อเช้ากินข้าวน้อยเกิน กินข้าวเร็วโพดพี่น้อง กินข้าวแต่ 6 โมงครึ่ง จนสั่น จนมือสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮง พากันได้หยังกินเนาะพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เฮ็ดงานอยู่กะพักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พักกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง มื้อนี้ยังแดดแฮงอยู่ เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้อง เมื่อเช้ามาแดด โอ้ แดดแฮงอยู่ แดดฮ้อนขนาดพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดงานกับพากันคุยแต่ไอ้เรื่องการเลือกตั้งนะพี่น้องเนาะ ว่าผู้ใดเนาะจะได้เป็นนายกพี่น้อง กินบ่ได้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้น พากันได้หยังใส่เที่ยงเนาะพี่น้อง แซ่บสุดยอดเนาะ เข้มข้นดีขนาด แกงเขียวหวานเพิ่นก็ได้ ใส่กับข้าวปุ้น โอ้ พอดีพอดีพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่แกงเขียวหวานครับ ถุงละ 30 พี่น้อง ข้าวปุ้นก็ 10 บาท จุดนี้นี่ 40 บาทครับพี่น้อง เนี่ย แต่ละคาบครับ แต่ละมื้อครับ 30 มื้อละ 100 พี่น้อง อันนี้ก็ 100 กว่า ส่วนมากสิ 100 กว่า ทำงานมื้อละ 400 มื้อละ 400 กินไปแล้ว 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บบ่ เอาพี่น้อง สุดยอด คำสุดท้ายพี่น้อง เบิดแล้วเด้อเนี่ย สุดเท่านั้นพี่น้อง ครับ ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย